เอาล่ะ ทุกหน่วยเตรียมตัวให้พร้อม นี่ไม่ใช่การซ้อมแล้วนะ ถึงเวลาแล้วสินะ
วหนึ่งเรียกวสองกัมมี่เตรียมตัวพร้อมแล้วค่ะ
ดี ระวังตัวกันด้วยนะ อาจมีการจู่โจมทางอากาศก็เป็นได้
รับทราบค่ะบอส
พลทหารบิ๊กบอย สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง รายงานสิ พลทหารบิ๊กบอย นี่หลับในเวลางานอีกแล้วนะ นี่เป็นงานที่สำคัญมาก ถ้าหากผิดพลาดเพียงแค่นิดเดียว อาจทำให้งานของเราเสียได้ เฮ้ย สงสัยฉันจะต้องจัดการเองแล้วมั้ง หยุด นี่คือการปล้น เงียบ ฉันบอกให้พวกแกเงียบ ส่งไข่มาซะดีๆ ไม่งั้นพวกแกจะตายทั้งหมดนี่แหละ เงียบ คอยเฝ้าระวังข้างนอกไว้ มีอะไรผิดปกติรายงานด้วย หันตูดเข้ากำแพงให้หมด แล้วเบ่งไข่ออกมา เร็ว เบ่งเป็น step หนึ่งสองสาม
ผมมีแต่ขี้ครับ
บิ๊กบอยข่มขู่
ถ้าคืนพวกแกส่งเสียงดังบิ๊กบอยจะกินให้หมดเลย ผมเป็นตัวผู้ครับ ไข่ไม่ได้ครับ ขอโทษครับ
ดูเหมือนว่ายังไม่ถึงเวลาออกไข่สินะ
แม่ครับ ตรงนี้มีไข่อันหนึ่งครับ
อ๋อ โดโด แกคิดจะท้าทายอำนาจมืดใช่ไหม นี่แน่
นั่นมันเสียงสมอนสีเพื่อนรักของเรานี่ ดูเหมือนพวกนั้นจะมีอันตราย เราต้องรีบไปช่วยแล้ว สมอนสีและเพื่อนๆผมมาแล้วครับ รายงานพบผู้ต้องสงสัยใกล้เขตพื้นที่เปลี่ยน
จัดการได้เลย อย่าให้มันเข้าใกล้ตัวประกันได้
รับทราบค่ะบอส เมื่อกี้ได้ยินเสียงตรงนี้นี่นะ โอ้ สมอนสีและเพื่อนๆ โอ้ยแกจะพาฉันไปไหนกัมมี่ หยุดนะ โอ้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม ARK Survival Evolved อีกเช่นเคยนะคะ แล้วในวันนี้เนี่ยก็มาอยู่กับขนุนนะคะ ขนุนสวัสดีเพื่อนๆหน่อยลูก
สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับขนุนแล้วก็อยู่กับขนุนแล้วก็อยู่กับขนุน
โอเค เอาละค่ะ วันนี้เนี่ยเราจะไปจับเจ้าลิงจักจักตัวเล็กๆกันนะคะ ที่มันคอยปาขี้ใส่เรา แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้อง อ้าว ขนุน เดี๋ยวขนุน โอ้โห ทิ้งแม่ตรงนี้ได้ไงลูก ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องกลับบ้านกันก่อนนะคะ แน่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขนุนไม่เลี้ยวเลยนะลูกนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเตรียมของกันก่อนนะคะ ซึ่งของในวันนี้เนี่ยก็จะมีเป็นอาหารเม็ดนะคะ ที่มันจะสามารถทำให้เราเนี่ยจับได้ง่ายกว่าค่ะ แล้วก็จะมีเบอร์รี่นะคะ เผื่อว่าอาหารเม็ดเนี่ยไม่พอนั่นเองค่ะ อาหารเม็ดทำยังไง ถ้าเพื่อนๆอยากรู้กันแล้วแล้วก็พักชมโฆษณากันสักครู่เดียวค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนที่เคารพวันนี้ครัวแล้วแต่โดโดจะมารังสรรค์เมนูอาหารเม็ดสำหรับด็อกเตอร์จ๋อเอาล่ะไปดูกันเลยอันดับแรกก็ต้องเตรียมครัวที่สะอาด สะอาดเออเออ แล้วก็เตรียมอุปกรณ์เตาโง่ๆพร้อมกับหม้อข้างในและต่อไปก็ให้เด็กข้างบ้านไปขโมยแครอทจากสวนป้าแช่มเฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวป้าแช่มมาเร็วและอุปกรณ์ทั้งหมดมีดังนี้ไข่ที่ปล้นจากโดโด้หนึ่ง แครอทจากสวนป้าแช่มหนึ่ง เบอร์รี่ม่วงหลอยสองและต่อจากนั้นเนื้อเผาแล้วแบบ medium rare เท่าไหร่นะ หนึ่ง น้ำสะอาดหนึ่ง ไฟเบอร์สาม เท่านี้เดี๋ยวก่อน ฟืนเท่าไหร่ก็ได้ จัดการเผากันเลยระหว่างที่รอก็ให้เพื่อนๆร้องเพลงไป โอไข่โดโดโอไข่โดโด
เป็นยังไงบ้างครับง่ายมากๆเลยใช่ไหมเพียงแค่คุณมีอุปกรณ์
แล้วก็มีใจรักที่จะทำอาหารและเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีครับท่านผู้ชม
<coughs> บ๊ายบายครับ เรียบร้อยแล้วนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะไปจับลิงกันเลยตอนนี้เนี่ยแป้งจะขี่แรมโบ้ไปนะคะแรมโบ้มานี่ลูกโอ้โหแรมโบ้เลเวลหนึ่งร้อยสิบสี่แล้วเหรอเนี่ย Let's go รู้สึกว่าวันนี้เนี่ยเรามีนัดกันว่าพอจับลิงเสร็จแล้วเนี่ยเราจะลงไป ตามล่าพวกสัตว์ทะเลกันนะคะก็จะเอาพี่ชาละวันไปนะคะแล้วก็จะเอาเนสซี่ไปด้วยก็ได้แล้วก็จะเอาอ่าใครอีกนะ มีชาโดคุงด้วยนะคะเราจะเอาทั้งสามตัวนี้เนี่ยลงไปฟาร์มพร้อมๆกันเลยค่ะเพื่อที่แบบว่าจะเอาเนื้อมานะคะโอ้โหดูพี่ชาละวันดิตอนนี้เนี่ยเนียนยังกับแบบ <laughs> เหมือนปลาโลมาเลยอะชาละวันทำอะไรอยู่ลูก
ผมกำลังเนียนอยู่ครับแม่ ให้เรียกผมว่าโลมาคุงนะฮะ
โอเคตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราหาเจ้าลิงกันก่อนนะคะเออเอาจอดไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่า อ่ะรอตรงนี้นะลูก ลิงแถวนี้รู้สึกว่าจะมีอยู่นะเฮ้ย ตัวนี้โดโด้ อ๋อ วันก่อนเนี่ยแป้งมาต่อยโดโด้เล่นนะคะแล้วก็ กลายเป็นว่าจับไอ้ตัวนี้ไป นี่แน่ เอตอนนี้เราหามาจนทั่วเลยนะคะไม่เจอลิงสักตัวเลยเจอแต่นกนกนางนวลอยู่ในน้ำ
อุ๊ยสวัสดีครับพี่
อ่านี่ step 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 นี่ต่อยเลย หุย ตอนนี้เราเจอกับลิงแล้วนะคะ เราจะค่อยๆคลานเข้าไปหาเขา ซึ่งกฎการจับลิงเนี่ยก็ไม่ยากนะคะ เพียงแค่เราเข้าไปให้อาหารมันข้างหน้าค่ะ เพราะว่าลิงเนี่ยไม่ชอบข้างหลังนะคะ
หวังจะได้ตุยตูดนายในห้องน้ำชายยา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 ลาไนกา
โอ้โห ลิงไม่อยากเป็นยานาไรก้านะคะ อุ๊ย ลิงขี้ต่อหน้าเราด้วย เขาบอกว่าลิงตัวนี้เนี่ยมันชอบที่จะปาขี้ใส่เรานะคะ เราก็ทักทายมันด้วยเอ่อนี่เลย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  วิฉันกินอาหารลิงอะตอนนี้ลิงหายไปแล้วนะคะ อยู่ไหนเนี่ย สงสัยฝังอยู่ในกองขี้หมา ลิงน้อยควัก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 อยู่ไหม
อืมอยู่นี่แต่ว่าเหม็นอึจังเลยอ่ะ
เอาล่ะเดี๋ยวเราจะลองให้อาหารลิงดูนะคะ อร่อยไหม
ก็ดีนะแต่ว่ามันยังไม่ค่อยสุดเท่าไหร่
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเก็บขี้ดีกว่า เอาไว้ไปทำปุ๋ยคอกปุ๋ยนี้ <laughs> มา เร็วหิวยังหิวยังหิวยัง ค่อยๆนะคะ เราจะต้องไม่ไปอยู่ข้างหลังมันนะคะ อุ๊ยขี้ต่อหน้าฉันเลยเหรอเนี่ย มานี่มานี่ดักหน้าไว้ดักหน้าไว้ หิวยังลูกหิวยังว้า
อย่าตามมานะเว้ยว่ายน้ำดีกว่า
ว่ายน้ำไปไหน มานี่เร็วมานี่เร็ว ดีกันดีกันไม่เอาไม่โกรธกัน มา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  อ่ะอ้าว <laughs> อุ๊ยทำไมมันง่ายอย่างเงี้ย สงสัยมันจะเลเวลสี่นะคะโอเคตั้งชื่อก่อน จะตั้งชื่อว่าอะไรดีนะมิสเตอร์ มังกี้ละกัน โอเคตั้งชื่อมิสเตอร์มังกี้นะคะเฮ้ยตอนนี้เนี่ยเราก็ได้มิสเตอร์มังกี้มาแล้วอยู่ไหนแล้วเนี่ยมิสเตอร์มังกี้อยู่ไหนอ๋ออยู่นั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะเอาลองเอามันมาขี่หลังดูมาขึ้นหลังแม่ลูก อู้ น่ารักจังเลยอะหางมันขดๆม้วนๆด้วยนะคะเดี๋ยวเราเอาเจ้ามิสเตอร์มังกี้เนี่ยไปฝากที่บ้านก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาขี่เนสซี่กันค่ะ เอาเลยค่ะตอนนี้เนี่ยแก๊งใต้น้ำของเรานะคะก็พร้อมที่จะโอ้โหลงทะเลกันเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วแป้งเนี่ยก็ได้ใช้นะคะเครื่องมือตัวหนึ่งค่ะซึ่งจะสามารถจับ track ได้นะคะว่าสัตว์ของเราเนี่ยหายไปไหนได้ค่ะนี่ ก็จะมีเป็นเครื่องมือติด track ไว้นะคะโอเค ลงไปใต้ทะเลกันเลยซึ่งถ้าซูมกันไปชัดๆเลยนะคะตอนนี้เนี่ยแป้งใส่ชุดไหนดูสิแป้งเนี่ยใส่ชุดนักประดาน้ำอยู่นะคะแล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้ไอ้เจ้าอาหารที่กินแล้วดำใต้น้ำนานด้วยไปไปกันเลยดีกว่าดูเหมือนเนสซี่เนี่ยอยากจะลงน้ำมากๆเลยนะ มามามา วันนี้เราจะลงไปใต้น้ำลึกกันเลยนะคะ ดูสิว่าถ้าสมมติว่าเราเจอเนสซี่ตัวอื่นเนี่ยเราก็นี่ กัดดิกัดดิ ทุกตัวเลยทุกตัวเลยเอาเนสซี่ไปไหนเนี่ย เนเน น้องเนสน้องเนสไปไหน
แม่ผมเรื่องนี้จะมายุ่งนะผมไม่ค่อยถูกกับไอ้หลามเท่าไหร่
พี่ชลวัน พี่ชลวันไม่ช่วยเลยเหรอ โอ้โห ตอนนี้พี่ชลวันยืนอยู่เฉยๆนะคะ แล้วก็เดินไปมาหมุนไปมานะคะ ดูเหมือนพี่ชลวันจะแบบไม่มีประโยชน์เลย น้องเนท น้องเนท นี่น้องเนทอยู่ใต้นี้นะ น้องเนท น้องเนทช้าเหลือเกินปะ ดูเหมือนพี่ชลวันจะไม่มีประโยชน์เลยนะเนี่ย
แต่ว่าผมก็พยายามนะครับ จริงๆผมดำมาใต้น้ำลึกอย่างนี้ไม่ได้นะแม่ โอ้ เนสซี่ชอบใต้น้ำที่สุดเลย
โอ้ ไอ้ก้อนหินก้อนนี้เนี่ยยังกับพี่ชลวันเลยนะ เอ๊ จะลองดูว่าถ้าสมมติว่าเราลงไปใต้น้ำลึกเนี่ยพี่ชลวันเขาจะไหวหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราจะลองไปตรงหมู่เกาะตรงนู้นนะคะ
พี่เนสซี่ พี่เนสซี่ครับ พี่เนสซี่เคยมาแถวหมู่เกาะตรงนู้นหรือเปล่าฮะ โอ้ย หมู่เกาะไหนพี่ก็เคยไปทั้งนั้นแหละ แต่ก่อนนะพี่มีชื่อเสียงเรื่องอันธพาลมาก พี่กัดเนสซี่ทุกตัวที่อยู่ในละแวกนี้ มีแต่คนเคารพนับถือ อ้ามรำอย่ามาจอย จอยไปซะโห และพี่ ก็ว่ายไปที่ไหนก็มีแต่คนเรียก เนสซี่ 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 โอ้ เนสซี่นี่นะ โอ้ยโอ้ย คนนั้นน่ะ เฮ้ย นี่มันคนดังนี่หว่า นี่มันคนดังนี่หว่า แม้แต่ปลาฉลาม ก็ยังเคารพพี่
สวัสดีครับพี่เนสซี่โอเออเออ
สวัสดี ทำตัวดีๆหน่อยนะ เดี๋ยวโดน
เออสวัสดีครับพี่เนสซี่ พี่เนสซี่ ตัวพี่ใหญ่มากเลยนะเนี่ย ตัวดูตัวพี่ดิ โห ปะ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  ตามมาตามมา ไหนลองดูข้างหลังดิ เผื่อไม่ปลอดภัย อ่า ยังตามมาอยู่ เอ๊ะ โอ้ปะการังตรงนี้นี่ดูแบบพึบพับยึกยักเหลือเกิน นี่ พี่เนสซี่นี่มาใกล้ๆนี่นึกนึกว่าเนสซี่ตัวอื่นนะเนี่ย หุยตรงนั้นตรงนั้น ปิรันย่าปิรันย่า ตรงนี้มีปิรันย่าพี่เนส ให้พี่เนสจัดการ พี่เนสเป็นตัวชอบจัดการปิรันย่ามาก แล้วดู แล้วดูพี่แกวน ดูพี่แกวน <laughs> ทำอะไรอะน้ำวนเหรอ แล้วดูพี่ชลวัน พี่ชลวันนี่ไปไหนเนี่ย อ่าอ่าอ่าสงสัยพี่แกจะไอ้นี่ไม่ได้นะคะ เราจะช่วยกัน ช่วยกัน ช่วยกัน เหมือนว่าถ้าเป็นสัตว์ตัวเล็กๆเนี่ย เนสซี่จะไม่สามารถที่จะควบคุมนะคะ แล้วก็แบบ control การกัดได้นะคะ แต่ไม่เป็นไร ป่ะ เราหาสัตว์ตัวใหญ่ให้เขากัดดีกว่า อย่างเช่นตัวเนสซี่อะไรอย่างเงี้ย ให้มันสมแบบ สมกับร่างกายตัวใหญ่ของเขาหน่อย ไหนดูสิ เราต้องลงไปใต้น้ำลึกๆเลยนะคะ กฎของเราในวันนี้คือห้ามเข้าถ้ำเด็ดขาด เดี๋ยวตายกันหมด พี่ชาละวัน โอเค ตามมาอยู่นะ โอ้ ใต้น้ำลึกเนี่ยแป้งบอกเลยว่าไม่ชอบเลยนะคะ แล้วอีกหน่อยเนี่ยเขาจะมีอัปเกรดขึ้นมานะคะ เป็น อ่า อะไรนะที่เป็นปลาหมึกยักษ์ใช่ไหม แล้วก็จะมีสัตว์ที่แบบว่าใต้น้ำอีก โอ้โห ไม่โอเคเลยอะ แป้งกลัวใต้น้ำมากๆเลยนะคะ ไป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  ตอนนี้รู้สึกว่าจะค่อนข้างหนาวเลยทีเดียว เฮ้ย ตรงนั้น ตรงนั้น
อืม เนสซี่เห็นปลาฉลามอยู่ตรงนั้น
รออะไรอะ ไปดิ ลุม <laughs> กัดเลย ลุมเลย โอ้ย ปลาฉลามตัวนี้อย่างสวยอะ ดูดิ สีสวยมากนะ เนสซี่หนูก็ช่วยกัด อ้าว อ๋อ กัดหมดแล้ว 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 โอ้ย ตอนนี้ปลาฉลามมาลุมเราเต็มไปหมดเลย มันลุมเราเต็มไปหมดเลย อุ้ย กัด กัดให้หมด อย่าให้เหลือ อย่าให้เหลือซาก นี่นะ มันกำลังเรียกพวกมาเต็มไปหมดเลย ไปเหอะ ไปเหอะ ไปจากตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวดูสิ ทุกคนตามมาไหม โอเค อุ้ย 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 ตกใจ <laughs> อุ้ย ตกใจ นางเนส อุ้ย หูย ชนขอบแล้วเนี่ย นางเนส ฉันชนขอบ เดี๋ยวก่อน นางเนสซี่
ไม่ต้องรักกันขนาดนั้นก็ได้
โอ้ ศัตรูอยู่ที่ สิบสองนาฬิกา จัดการ อื้อหือ เนสซี่กัดสองทีตายแล้วอะ ดูดิ แต่ว่ามันต้องรอวนก่อนนะ วนรอบก่อน หนึ่งที รู้สึกตัวนี้เนี่ยจะเลเวลเป็นร้อยเลยนะคะ เฮ้ย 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 พี่เนสเราไหวปะวะ พี่เนสเราไหวไหม พี่เนสเราไหวไหม โอ้โหย ของเขิงเราไม่สนใจแล้วตอนนี้ มันเยอะมาก มันเยอะมากจริง พี่ชาละวันไม่มาช่วยเราด้วยเนี่ย หายไปไหนเราก็ไม่รู้ อุ๊ย มีมาอีก มีมาอีก กัด กัดดิ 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 มีอีกไหม มีอีกไหม หมดแล้ว โอเค เดี๋ยวเราเอาเนื้อกลับบ้านหน่อยนะคะ ไปเถอะ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่า ไปพี่ชาละวันขึ้นบกกัน ไม่ไหวแล้ว ตรงนี้นี่เยอะมากๆเลยนะคะ ถือว่าวันนี้เนี่ยฟาร์มเต็มอิ่มกันแล้วนะคะ หูยเจอปลาฉลามเป็นสิบตัวเลย แถมยังแบบว่ากลัวที่จะเจอเนสซี่ด้วยนะคะ เพราะว่าพี่ชาละวันเนี่ยค่อนข้างจะว่ายน้ำช้ามากๆเลยนะคะ เอ๊ะ หาทิศหาทางไม่เจอแล้วเนี่ยบ้านเราอยู่ไหนนะ โห ตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ แต่พี่ชาละวันหายไปไหนไม่รู้ สงสัยจะหลงทางหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราลองใช้เครื่องติดตามตามตัวดู เลขเก้านะคะ พี่ชาละวันอยู่ไหนนะ ชาละวันอยู่ไหนนะ อ้าว ชาละวันอยู่ตรงนี้เอง โอ้โห อยู่ตรงตูดพี่เนทนะคะ เฮ้ย นึกว่าหายไปซะแล้วมานี่เร็ว ตามมาตามมา
แม่ฮะผมขออยู่ตรงนี้กับพี่เนทละกันนะครับแม่นะ
อืม โอเค เดี๋ยวเราขึ้นบกกันก่อนดีกว่า อุชอุชเอาเลยค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยแป้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครอยากให้ไปทำอะไรเนี่ย หรือว่ามีสัตว์ตัวไหนใหม่ๆนะคะ แต่เรื่องมังกรเนี่ยแป้งต้องบอกก่อนว่ามังกรตอนนี้เนี่ยมันยังไม่เข้าสมบูรณ์นะคะ ก็จะมีให้เล่นเป็นเหมือนเป็น mod ทัวร์นาเมนต์เฉยๆอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าคลิปหน้าจะเป็นยังไงติดตามชมนะคะ วันอาทิตย์นั่นเอง แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ